บอกว่าให้คนไทยข้ามได้ เขาก็พากันมาต่อคิวกันซื้อบัตรแหละเนาะ บางคนก็เหมารถมาเนาะ มาฮอดแล้วบ่ให้ข้ามเลยเนี่ย ซื้อเรียบร้อยก็ได้ส่งคืน เว้าปิ้นไปปิ้นมาปานเด็กน้อยเว้าเลยนะ ส่งไหนบัดนี้ โอ้ เอาเงินคืน เอาเงินคืนบัดนี้ เอาเงินคืน เขาเสียความรู้สึกแล้ว บางคนมาจ้างรถมา มาเสียค่ารถหลบไปหลบมาอีก เสียเที่ยวอีกแล้ว ทหารก็ได้รับคำสั่งมาอยู่ เว้าปิ้นไปปิ้นมาปานเด็กน้อยเลย โอ้ย โอ้ บางคนเขาว่าให้ข้าม เขาก็รู้มาแหละเนาะ ครับ ก็จั่งว่า
เป็นของอำเภอ เป็นของเทศบาล
ครับ คันว่าบ่ให้ข้าม เขาก็บ่มาล่ะคน
เพราะว่าถ้าเขาซื้อตั๋วไปแล้วนะ
ครับ
มาจากคนนี่ สามคน ผมไม่เป็นไร
กำลังเบิ่งสถานการณ์อยู่ บางคนก็เหมารถมา สิเหมากลับคืนเมืออีก เสียเที่ยวอีก ได้ข่าวว่าข้าม เขาก็เหมารถมาแล้วเนาะ
คนลาวข้ามได้ คนลาวข้ามได้ ยังไม่แน่ใจนะ คนไทยข้ามไปก็ไป มาให้เจ้าหน้าที่ที่นี่เขา